บังทาไอ้ทิศ โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกันหมดเนาะ
เฮ็ดก็เฮ็ดคือกัน
พอถ่ายแบบกับแม่ทำยังไงคืนนี่ ถ่ายแบบกับแม่ทำยังไง อย่านะ อย่า เอ๊ะ อ่ะ มา มา เออ นั่นไง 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 เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บเลยเหรอ ก็มันนั่นน่ะ เห็นบ่นั่น หมูเด้งอ่ะ หมูเด้งมันตกใส่ขาเมื่อกี้นี่ อย่าโลภมาก เอาเทื่อละสอง เอาหลายๆ อันมันก็เป็นสั้นตัวนั่น
กินนม
กินนม <laughs> กินนม อ้าว เทวีเอกตาแสงมาได้ไง เธออยู่ไหนเนี่ย เทวีเอกตาแสง ขายบักทันสิ แล้วไปขายบักทันบ่
เออ ขายบักทัน
กลับมาหายายหนูแล้วจ้า ถึงอุบล 2 ทุ่ม <laughs> ยังไงถึงจะได้เจอ แต่งตัวมาดแมนหุ่นรักกัน เออ น่ารัก
ฮู้จักความมีกะนะ น้องฮู้จักความกะไร น้องสิกะตั้งกะยังกะขา
ก็อย่างนี้แหละเด็กเนาะ เด็กเรา อ๊ะ ทำนี่ อย่าทำพี่สิ ขอโทษเลย ขอโทษพี่ก่อน แน่ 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 เออ นั่นแหละ ดีแล้ว รู้จักขอโทษพี่ อย่าสุกอ้ายอีกทีหลัง อย่า อย่า
ผู้ละคันหนึ่งเนี่ย คันหนึ่งไปใส่
คันหนึ่งอยู่ข้างล่าง มันบ่ได้ญาติกันเด้ คันมีสองคันนะ
ขึ้นมาเราเรียก
นี่มาเอาคันใหญ่นี่ลูกมา นี่มาเอาคันใหญ่ มาคันใหญ่นี่ <laughs> จ๊ะ <laughs> ไม่ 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 มึงย้ายเฮ็ดให้ไหม ย้ายเอาพื้น
มันคือหนูที่เป็นแต่ยิง
ซอมบี้มา <laughs> ซอมบี้